สวัสดีชาว pick a card ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเป็น pick a card ที่เราอยากทำเพราะว่าเราอยากรู้แล้วก็ลองทดสอบลองทดสอบดูว่าเออมันจะเป็นจริงไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองดูลองกำหนดหัวข้อนี้ขึ้นมานะคะ หัวข้อนี้ก็คือ pick a card เขามีใจหรือว่าเราคิดไปเองก็คือได้ได้มีเวลาไปดูหัวข้อนี้จากคนอื่นๆที่เขาที่เขาแบบทำนายไพ่อะไรพวกนี้ดูดวงอะไรพวกนี้ใช่ไหมเราก็เลยแบบเฮ้ยอยากทำบ้างอะเออก็เลยลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะก็มีสามกองให้เลือกนะที่เราเลือกมาเรียบร้อยแล้วหนึ่ง สอง สามเลือกกันเลยจ้าเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าเขามีใจหรือว่าเราคิดไปเองสามกองนะจ๊ะกองที่หนึ่งกันเลยจ้าไปอย่างรวดเร็วเขามีใจหรือว่าเราคิดไปเองกองที่หนึ่งคุณได้ This could be the one you already met the romantic partner you seek มีใจไหมอะเหรอมีใจไหมไม่รู้อะรู้แต่ว่าเขาเห็นคุณอยู่ในสายตาเขาคนเดียวเออมีใครไหมไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนี้คุณอยู่ในสายตาเขาเออเราไงต่อเนี่ย Give your a give your relationship a chance work on your partnership ก็คงต้องมีใจเราไหมล่ะเนี่ยมองขนาดเนี้ยใกล้ขนาดเนี้ยคุณยังทำเป็นมองไม่เห็นเลยเฮ้ยคุณไม่ได้คิดไปเองนะกองเนี้ยมีนะมี You deserve love you are lovable นะก็เขาเห็นคุณน่ารักอะมีใจปะเออให้ไปคิดเองตกลงมีใจไหมสามใบขึ้นมาดีหมดเลยก็ฟันธงไปเลยว่ากองใครเลือกกองนี้นะเขามีใจมีใจเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลยได้มั้งเนี่ยเห็นคุณในสายตาคนเดียวเราก็แบบพยายามมาทำอะไรใกล้ๆคุณอยากอยู่ใกล้ๆคุณอยากแบบมีคุณอยู่ในสายตาอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเอออารมณ์เหมือนกับว่าเฮ้ยเหมือนแกล้งเป็นแฟนกันอะอะไรประมาณนี้เลย <laughs> เออแล้วก็เห็นคุณน่ารักด้วยนะอืมเขาเห็นมุมที่คนอื่นไม่เห็นอะคนอื่นอาจจะมองว่าเออคุณธรรมดาเฉยๆผู้หญิงที่ธรรมดาเป็นผู้ชายที่ธรรมดาแต่คนคนนี้เขามองเห็นคุณแบบเห็นในด้านที่น่ารักอะด้านที่แบบสดใสด้านที่ชายเอ่อสว่างไสวอะไรอย่างเงี้ยของคุณอะเออแปลกเนาะอย่างว่าล่ะคนมีความรักมองอะไรก็เป็นสีชมพูไหมล่ะอืมประมาณนั้นเลยนะคะสำหรับกองนี้จ้า ไปอย่างรวดเร็วเรามาดูกองที่สองดีกว่า กองที่สองจะแพ้กองที่หนึ่งไหมจ๊ะ กองที่สองนะคะ กองที่สองคุณได้อะไรอะ Stay optimistic about your love life. Positive thinking and faith will bring your romance. อืม มีใจไหม เขาคิดในแง่ดีกับคุณนะ เขาเขาคิดว่าคุณเป็นคนสดใสร่าเริง เป็นคนคิดบวก เป็นคนที่มีพลังงาน พลังงานบวกๆ พลังงานที่ดีๆเยอะในตัว เป็นคนที่แบบ พอสายตาหันไปทางไปไปมองทางคุณเงี้ย เฮ้ย รู้สึกดีเนอะ รู้สึกสดชื่นเนอะ วันนี้แบบเศร้าๆมารู้สึกดี รู้สึกดีแล้วกัน ประมาณนั้นนะคะ อุ้ย Unrequited love. There not enough attraction or chemistry to keep this relationship going. แต่ว่าเขารักคุณไม่ได้อะ รักมากนะ ก็คืออันเนี้ยเป็นภาพในมโนในความคิดของเขาเลยว่าแบบอยากจะเข้าไปแบบขอความรักจากคุณ แต่ว่าไอ้แรงนั้นแรงดึงดูดนั้น เคมีนั้น สิ่งที่คุณอยากทำนั้น มันทำไม่ได้อะ มันไม่สามารถทำได้ คุณติดอะไรอยู่หรือเปล่า มีเจ้าของเหรอ หรือยังไงคะ หรือมีแฟนอยู่แล้วคะ หรือยังไง ทำไม่ได้อะ อยากพุ่งเข้าไปหาแต่ทำไม่ได้ เออ ก็มีใจแหละนะ มีใจแหละ แล้วก็มองเห็นด้านดีๆของคุณด้วย แล้วอะไรต่อ Past life relationship you have known each other before เพราะว่าเขารู้สึกว่าผูกพันกับคุณยังบอกไม่ถูก ก็อาจจะเคยเป็นแฟนเก่ากัน ในชาติภพนี้ หรืออันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ หรืออาจจะเคย เคยเจอกันมาก่อนแล้ว เมื่อนานมาแหละ จำไม่ได้ อะไรเงี้ย เออ หรือว่าคุณถามถึงแฟนเก่าอะ แฟนเก่าที่แบบเลิกกันไปแล้ว ยังรักกันอยู่รักมาก ก็เลยได้แต่ชื่นชมคุณอยู่ห่างๆ แต่ไม่สามารถที่จะ มาบอกคุณได้ว่า เออ รักนะ อะไรอย่างเงี้ย ถามมีใจไหม มีใจ คุณไม่ได้คิดไปเอง เขามีใจ เขายังไม่ลืมคุณ ถ้าเป็นแฟนเก่านะ คือเขายังไม่ลืมคุณเลย เขาลืมคุณไม่หมดอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขายังลืมไม่ถึงครึ่งเลยมั้ง แต่ทำอะไรไม่ได้ ผ่านไปแล้ว ก็ได้แค่คิดอยู่คนเดียว เฮ้ย กองนี้เศร้านะเนี่ย ก็คือรู้ว่ามีใจอะ แต่ แต่รักไม่ได้อะ เศร้าเหมือนกันนะเนี่ย ปลอบใจ ปลอบใจ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเขายังรู้สึกดีๆนะ อืม เป็นการคิดบวกอย่างหนึ่งนะคะ ไปดูกองต่อไปเลยค่ะ กองสุดท้าย เราลุ้นกองนี้มากเลยว่ะ เพราะเราเลือกกองนี้ กองที่สาม มีใจไหม หรือว่าคิดไปเอง Chemistry There strong magnetic attraction here.
อืม คุณสองคนเหมือนมีแรงดึงดูดอะ มันเหมือนมีอะไรที่ลงล็อกลงบล็อกกันไปหมดอะ ที่เป็นธรรมชาตินะ โดยที่แบบไม่ต้องจัดวางหรือว่าเหมือนกับว่าคุณรู้ว่าเขาชอบดูหนังประเภทเนี้ย แล้วคุณก็เลยพยายามที่จะดูเพื่อพยายามชอบเหมือนเขา อันนี้ไม่ใช่ อันนั้นเป็นการความพยายามของความรัก มันไม่ใช่ความรัก มันเป็นการพยายามอะค่ะ พยายามรักอะไรประมาณนั้น แต่เนี้ย อยู่ดีๆก็ไม่ได้นัดกันมา ใส่เสื้อเหมือนกันเฉยเลย หรือไม่เจอกันเฉยเลย บังเอิญเฉยเลย บังเอิญแบบบังเอิญนะคะ ไม่ใช่ตั้งใจบังเอิญ มีอะไรที่เข้ากันแปลกๆ ที่แบบคุณไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาจะชอบดู สมมติคนเป็นคนชอบดูบอลเงี้ย เออ คุณไม่รู้มาก่อนว่าแฟนคุณก็ชอบดูเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่เคยบอก อยู่ดีมาโปะเฉยเลย เฮ้ย เธอเราเหมือนกันเลย อะไรอย่างเงี้ย หรือชอบออกกำลังกายเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วไงต่อ wedding this situation involve marriage อื้อหือ มีใจไหมล่ะคะ เนี่ย แอบเขาแอบมโนภาพถึงคุณนะว่า ถ้าเขากับคุณได้แต่งงานกัน หรือถ้าเขากับคุณได้คบกัน มันจะเป็นยังไงนะ เขาแอบจินตนาการเหมือนกันนะ เฮ้ย คนคนนี้ เขาคิดว่าเราเข้ากันได้ และเราก็สามารถพัฒนาไปได้ถึงขั้นแต่งงาน แล้วไงต่อ Children มีลูกด้วยเหรอ Your love life is being affected by children เออ อาจจะถึงขั้นแบบอยากมีลูกกับคุณก็ได้ หรือไม่ก็เด็กอาจจะเป็นสะพาน หรือว่าเด็กอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันก็ได้ เฮ้ย งงนะเนี่ย งงใจ แล้วไงอ่ะ แล้วไงต่อ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เราก็งงนะ อ่านไปก็งงไป แต่อย่าลืมว่าไพ่มีสองด้าน บางทีอาจจะเป็นเพราะว่า เขาคิดว่าคุณอะเข้ากับเขาได้ แต่เผอิญว่าเขาอาจจะมีความสัมพันธ์อยู่แล้ว อย่างเช่น wedding คือเขาอาจจะเคยแต่งงานแล้ว หรือตอนนี้กำลังคบกับใครอยู่อย่างเงี้ย อืม ก็ได้ แต่ แต่มันก็ไม่จบอะ คุณกับเขาไปจากกันไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่า เนี่ย เด็กก็มีกามเทพตัวน้อยแบบคอยแบบสื่อสารถึงคุณกับเขา อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ สรุปเลยดีกว่า มีใจไหม มีใจแหละ มีใจ กองนี้มีใจ แต่กองแรกคือฟันธงเลยว่า มีใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอ่ะ กองที่สองให้กึ่งๆนิดนึง แบบว่ามีแต่ทำอะไรไม่ได้ประมาณนั้นนะ แล้วกองที่สามก็มีใจนั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องดูกันต่อไปว่าความสัมพันธ์จะพัฒนากันไปยังไงนะคะ สรุปสามกองนี่รู้สึกว่ามีใจหมดเลยอ่ะ อืม ไม่ได้คิดไปเองเลยอ่ะ เฮ้อ งงไหม จ้ะ ก็มาแค่นี้สั้นๆจ้า